ตำนานพรานขุนทอง ตอนที่ 7 เลือดแห่งคำสาบาน เสียงระฆังไม้ที่หมอคำใช้แขวนหน้ากระท่อม สั่นเบาๆตามแรงลมยามรุ่งสาง มันไม่ใช่เสียงที่เกิดจากลมธรรมดา แต่เป็นเสียงเตือนจากป่าลึก เสียงที่หมอคำเรียกว่า ลมหายใจของดง ขุนทองลืมตาขึ้นในความมืดของกระท่อม เสียงนั้นดังรอบตัวราวกับมีใครกระซิบอยู่ในอก รอยสัญลักษณ์บนแขน งูพันช้าง เริ่มมีสีแดงเรืองขึ้นช้าๆ เหมือนเลือดที่ยังอุ่น เขาฝันเมื่อคืนอีกแล้ว ฝันเห็นเพิงผาแหวกออกเป็นโพรงดำลึก มีเสียงสัตว์ร้องปนเสียงคนกรีดร้องอยู่ข้างใน เมื่อเขายื่นมือไปแตะหินนั้น เลือดของเขาไหลซึมออกจากรอยเดิมบนแขน จนเห็นตัวอักษรโบราณปรากฏใต้ผิวเนื้อ เช้าวันนั้นหมอคำมาหาเขา เจ้ารู้ไหมขุนทอง ว่าเลือดของเจ้ากำลังจะตอบคำสาบานเก่า คำสาบานอะไรลุง หมอคำเดินช้าๆไปที่เตาไฟ เงยหน้ามองควันลอยขึ้น เมื่อ40 ปีก่อน พรานรุ่นปู่ของเจ้า เคยลั่นวาจาไว้กับเจ้าป่าว่า จะไม่ให้เลือดมนุษย์หรือสัตว์ต้องตกอีกในผืนดงนี้ แต่เขาผิดคำ เพราะฆ่าช้างขาวสินะ หมอคำพยักหน้า ใช่ และคำสาบานนั้นไม่ได้ตายไปกับเขา มันไหลต่อมาในสายเลือดของเจ้า ขุนทองนิ่งงัน พระที่แขวนอยู่บนฝาผนัง เริ่มส่งเสียงกึก กึกเบาๆ ราวกับมีใครเคาะ เขาเดินเข้าไปจับด้ามมัน ร้อนราวกับไฟ ทันใดนั้นภาพนิมิตแล่นวาบในหัว เขาเห็นชายคนหนึ่งในชุดพรานเก่า ยืนอยู่หน้าผาเดียวกับที่เขาเคยเห็น ชายคนนั้นมีใบหน้าเหมือนเขาไม่ผิด เสียงหนึ่งกระซิบ เจ้าคือเลือดของข้า และข้าเป็นหนี้ป่า คืนนั้นฝนตกหนักจนหมู่บ้านเหมือนถูกกลืน เสียงหมาเห่าระงมในความมืด ลุงน่านิ่งมาที่กระท่อมขุนทองด้วยใบหน้าซีดเผือด ขุนทอง แม่หมอคำหายไปในป่า ตอนหัวค่ำมีคนเห็นแกเดินถือระฆังไม้ไปทางเพิงผา ขุนทองคว้าพระออกไปทันที โดยไม่พูดอะไร เส้นทางไปเพิงผาเต็มไปด้วยโคลนและเงา เสียงฝนดังเหมือนคนคร่ำครวญ เขาได้ยินเสียงระฆังไม้ก้องอยู่ไกลๆ ทุกก้าวที่เดินเข้าใกล้ เสียงนั้นยิ่งหนักแน่น ราวกับหัวใจเต้นอยู่ในอกผืนดิน เมื่อถึงหน้าผา ขุนทองเห็นหมอคำยืนอยู่กลางฝน รอบตัวหมอคำมีสัญลักษณ์เลือดวาดเป็นวงกว้างบนพื้นหิน ลุง หยุดนะ ขุนทองตะโกนฝ่าฝน หมอคำหันมาช้าๆ ใบหน้าเปื้อนน้ำฝนและเลือด เจ้ามาช้าไปขุนทอง ป่าเรียงเลือดคืนแล้ว จู่ๆผืนดินใต้ฝ่าเท้าก็สั่น เสียงคำรามดังขึ้นจากใต้ผา หมอกดำหนาทึบเริ่มพวยพุ่งจากรอยแยก ไม่ใช่หมอกของเจ้าป่า แต่เป็นเงาอื่น เก่าแก่กว่า หมอคำพูดต่อเสียงแผ่ว เจ้าป่าคุมสมดุล แต่ยังมีสิ่งที่อยู่เหนือมัน สิ่งที่เรียกว่า รากแห่งคำสาบาน ถ้าเลือดเจ้าปลุกมัน ป่าทั้งผืนจะตื่น ขุนทองรีบเข้าไปดึงหมอคำออกจากวง แต่ไม่ทัน หมอกสีดำพุ่งเข้ามาพันร่างหมอคำ เขาถูกยกขึ้นกลางอากาศ เสียงกระดูกดังกรอบกรอบ พร้อมเสียงกรีดร้องที่สะท้อนเข้ากะโหลก ขุนทองตะโกนสุดเสียง พอแล้ว เขาเหวี่ยงพร้าสาดวงเลือด แสงสีทองพุ่งออกจากใบมีด พุ่งชนกับหมอกสีดำ เสียงฟ้าผ่ากึกก้องจนต้นไม้สั่น หมอคำร่วงลงพื้น เงาดำแตกกระจายเป็นเส้นสายเหมือนหมึกไหลไปทั่วลานหิน ขุนทองคุกเข่ากลางวง สองมือเต็มไปด้วยเลือด เสียงเจ้าป่าดังขึ้นในหัว เจ้าปลุกมันแล้ว เลือดแห่งคำสาบานไม่เลือกข้าง เจ้าจะต้องชำระมันด้วยหัวใจ ขุนทองหอบหายใจแรง รอยงูพันช้างบนแขนเริ่มขยายขึ้นมาถึงลำคอ กลายเป็นสีดำเข้ม จนดูเหมือนรอยสักมีชีวิต ถ้านี่คือคำสาบานของเลือด ข้าจะเป็นคนชำระมันเอง พร้าในมือเขาเปล่งแสงทองอีกครั้ง ท่ามกลางฝนที่เทกระหน่ำ แสงนั้นส่องไปยังเพิงผา ที่ตอนนี้มีเงาดำเคลื่อนไหวอยู่ในซอกหิน เงารูปร่างคนครึ่งสัตว์ที่กำลังยิ้มในความมืด รุ่งสาง หมอคำยังมีชีวิต แต่ไม่พูดอีกแล้ว ดวงตาของเขากลายเป็นสีขุ่นวาว เหมือนคนที่มองเห็นสิ่งต้องห้าม ขุนทองยืนอยู่ข้างเตียง แผลบนแขนยังไม่หาย และรอยสัญลักษณ์นั้นเปลี่ยนเป็นสีเข้มเหมือนถ่าน เสียงกระซิบสุดท้ายของเขาดังขึ้นเบาๆ เมื่อเลือดชำระคำสาบาน ป่าจะตื่นอย่างสมบูรณ์ ขุนทองมองไปยังแนวป่าที่เริ่มกลับมาสงบ แต่ในใจเขารู้ดี ความเงียบนี้มิใช่ความสงบ มันคือการกลั่นลมหายใจ ก่อนที่สิ่งใหญ่กว่าจะตื่นขึ้น
ตำนานพรานขุนทองตอนที่ 8 รากแห่งดง รุ่งเช้า ในหมู่บ้านเงียบกว่าทุกวัน ไม่มีเสียงนก ไม่มีเสียงหมาเห่า มีเพียงเสียงลมอ้อยอิ่ง พัดผ่านหลังคาไม้ไผ่ที่ชื้นฝน หมอคำยังคงนอนนิ่งอยู่บนแคร่ ดวงตาขุ่นขาว จับจ้องเพดานอย่างไร้แวว ขุนทองนั่งอยู่ข้างๆ พลาที่เคยเปล่งแสงเมื่อคืน ตอนนี้กลับกลายเป็นเหล็กดำหม่น เขาจ้องมองมันอยู่นาน จนรู้สึกเหมือนมีเสียงเต้นของหัวใจบางอย่างจากในด้ามไม้ ป่ามันเงียบ แต่ข้ารู้สึกว่ามันยังหายใจอยู่ เขาพึมพำกับตัวเอง เสียงเท้าคนดังมาจากนอกบ้าน ลุงนาคเดินเข้ามาพร้อมชายแปลกหน้า3 คน แต่งกายเป็นพรานจากเมือง ขุนทอง คนจากเมืองมาขอให้เจ้าพาเข้าเพิงผา เขาว่ามีรอยแยกใหม่ใต้หิน จะเก็บตัวอย่างดินกลับไป ขุนทองเงียบไม่ตอบ แต่ในอกกลับเต้นแรง เพราะเมื่อคืน เขาเองก็ฝันเห็นรอยแยกนั้น รอยเหมือนรากไม้ยักษ์ที่เคลื่อนไหวได้ บ่ายนั้น ขุนทองยอมออกเดินทาง เขาเดินนำกลุ่มพรานจากเมืองไปตามทางเดิม เสียงรองเท้าย่ำใบไม้แฉะแฉะสะท้อนในป่าที่เงียบผิดปกติ ต้นไม้สูงฉลูดโน้มตัวเหมือนเฝ้ามองผู้บุกรุก ชายคนหนึ่งเอ่ยขึ้น พวกเรามาตามคำสั่งนายอำเภอ เขาว่ามีเสียงดังก้องจากใต้เพิงผาเมื่อคืน เลยให้มาตรวจดูหน่อย ขุนทองไม่ตอบ เขารู้ดีว่าเสียงนั้นไม่ใช่เสียงหินแตก แต่คือเสียงของป่าที่เริ่มตื่น เมื่อถึงเพิงผา กลิ่นดินเปียกคลุ้งไปทั่ว รอยแยกใต้ผากว้างออกกว่าครั้งก่อน ราวกับพื้นดินถูกฉีกจากข้างใน ที่ผนังหินมีรอยคล้ายรากไม้สีดำพาดพันกันเหมือนเส้นเลือด ชายพรานคนหนึ่งเอามีดจิ้มเข้าไปในรอยนั้น เสียงชึดดังเบาๆ แล้วของเหลวสีแดงเข้มไหลออกมา มีกลิ่นเหมือนเลือด อะไรกันนี่ เขาถอยหลังด้วยสีหน้าซีด ขุนทองเดินเข้าไปมองใกล้ๆ หัวใจเต้นแรง เพราะของเหลวนั้นไม่ได้ไหลเฉยๆ แต่มันเต้นตามจังหวะหัวใจของเขาเอง ทันใดนั้น พื้นดินสั่นสะเทือน เสียงคล้ายหัวใจยักษ์ดังมาจากใต้พื้น ตุบ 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 รากไม้สีดำเริ่มโผล่ขึ้นจากดิน พันรอบขาเสาของผา แล้วขยับเหมือนงู พรานจากเมืองร้องลั่น พยายามวิ่งหนี แต่รากไม้พุ่งเข้าพันขาพวกเขาลากลงดินไปทีละคน เสียงกรีดร้องขาดหายไปในโคลน ขุนทองคว้าพลาขึ้น ใบมีดกลับเปล่งแสงทองอีกครั้ง แสงนั้นส่องไปทั่วรากไม้ทำให้มันหยุดชั่วขณะ เสียงหนึ่งดังขึ้นในหัวเขา เลือดเจ้า บกเรา เจ้าคือผู้สืบเสียงแห่งดง ขุนทองก้าวเข้าไปในรอยแยก แสงจากพลาทำให้เห็นโพรงใต้ผาที่ลึกเหมือนท้องฟ้ากลับด้าน ในนั้นเต็มไปด้วยราก รากขนาดมหึมา ที่เต้นเหมือนชีพจร เสียงเจ้าป่าดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ชัดราวคนพูดข้างหู ป่ามิได้มีเราเพียงผู้เดียว ดงมีรากเก่ากว่านั้น สิ่งที่คนเคยฝังไว้ใต้ผืนนี้กำลังตื่น เพราะเลือดเจ้าบุกมันขึ้นมา เจ้าหมายถึงคำสาบานของปู่ข้า ขุนทองถามในใจ ใช่ แต่มิใช่เพียงคำสาบานนั้น มันคือเลือดของทุกคนที่ฆ่าสัตว์ป่าเพื่อความโลภ เลือดนั้นซึมลงดิน จนรากของดงดูดกลืนไว้ และตอนนี้มันมีชีวิต เสียงแผดร้องดังขึ้นจากโพรงใต้ผา รากไม้เริ่มรวมตัวเป็นรูปร่างคล้ายสัตว์ ครึ่งคนครึ่งช้าง ดวงตาเป็นโพรงดำ มันขยับช้าๆ แล้วก็มองขุนทอง เลือดใหม่แห่งคำสาบาน เจ้าจะเป็นผู้ชำระหรือเป็นผู้ร่วมกัน ขุนทองชูพลา แสงทองพุ่งเข้าตัดกับเงามืดของรากไม้ เสียงระเบิดดังสนั่น พลากับรากประทะกันจนแสงกระจายทั่วโพรง ภาพสุดท้ายที่เขาจำได้ คือเสียงป่ากู่ร้องไปทั่วทั้งดง เสียงสัตว์ทุกชนิดประสานกันราวกับเพลงแห่งชีวิตและความตาย เมื่อขุนทองฟื้น เขาพบตัวเองนอนอยู่ที่เชิงผา ฝนหยุดตก หมอคำยืนอยู่เหนือเขา มือถือระฆังไม้เก่า เจ้าผ่านประตูของดงแล้วขุนทอง ถ้าผ่าน หมายความว่าอย่างไร หมอคำมองเขานิ่ง เจ้ามิได้เป็นเพียงคนอีกต่อไป เจ้าคือเสียงของดง เจ้าจะได้ยินทุกลมหายใจของป่า ทุกการตายของสัตว์ และทุกคำสาปของมนุษย์ที่ป่าไม่ให้อภัย ขุนทองลุกขึ้นช้าๆ เมื่อมองไปในป่า เขาเห็นรากไม้เคลื่อนไหวอยู่ใต้ดินอย่างช้าๆ เหมือนเส้นเลือดที่ไหลอยู่ใต้พื้นโลก เสียงหนึ่งดังขึ้นในใจเขาอีกครั้ง เจ้าคือรากแห่งดง ผู้สืบเสียงของเรา
ตำนานพรานขุนทอง ตอนที่ 9 ลมหายใจแห่งเจ้าป่า คืนเดือนดับ ฟ้าปิดสนิทเหมือนโลกถูกผืนผ้าดำคลุมทับไว้ เสียงจิ้งหรีดแผ่วหาย ลมในดงนิ่งจนใบไม้ไม่ขยับ ขุนทองนั่งอยู่ข้างเพิงผา ที่เดิมซึ่งรากไม้เคยเต้นเป็นหัวใจ เขาก้มมองพร้าที่วางบนตัก แสงเรืองทองจางๆ ยังซึมออกมาจากคมเหล็ก ราวกับยังมีบางสิ่งหายใจอยู่ในนั้น ขุนทอง ได้ยินไหม เสียงหมอคำดังขึ้นจากด้านหลัง ชายชราเดินช้าๆ ถือคบเพลิงในมือ แสงส้มสะท้อนบนใบหน้าที่มีรอยแผลเก่า เจ้ารู้ไหมว่าคืนนี้เงียบผิดปกติ เพราะป่ากำลังฟัง ข้าได้ยินเสียงมันเต้นอยู่ใต้ดิน หมอคำพยักหน้าเบาๆ คืนนี้ เจ้าป่าจะออกมาหายใจอีกครั้ง หลังจากหลับมานานกว่า100 ปี และเลือดเจ้าคือกุญแจที่มันรอ ลมเย็นพัดแรงขึ้น กลิ่นดินชื้นและกลิ่นใบไม้แก่ตลบอบอวน ขุนทองเงยหน้ามองฟ้า เมฆดำก่อตัวช้าๆ เหมือนคลื่นทะเลเหนือยอดไม้ หมอคำจุดธูป3 ดอก ปักลงบนพื้นดินหน้าผา เสียงสวดแผ่วต่ำลอดออกมาจากริมฝีปากเหี่ยวย่น ถ้อยคำเก่าแก่ที่ไม่มีใครเข้าใจ นอกจากคนที่เคยฟังเสียงป่าด้วยหัวใจ ทันใดนั้น พื้นดินสั่นสะเทือนเบาๆ เสียงเหมือนลมหายใจยักษ์ดังมาจากใต้ดิน ยาวและหนัก หมอกสีขาวเริ่มลอยขึ้นจากรอยแยกตรงหน้าผา หมอกนั้นหนาและมีแสงทองเรืองแทรกอยู่ในละออง จากกลางหมอกเงาร่างปรากฏขึ้น แรกเริ่มเป็นเพียงเงาไม้ไหวๆ แต่ชั่วพริบตาเดียว มันรวมร่างเป็นสัตว์ใหญ่ มีงวงยาวเหมือนช้าง แต่ร่างกายเป็นเงาดำที่เต็มไปด้วยใบไม้ เคลื่อนไหวช้าแต่หนักแน่น นั่นหรือ เจ้าป่า ขุนทองพึมพำ เสียงหนึ่งดังขึ้นโดยไม่ต้องอาศัยลม มนุษย์ เจ้ายังกล้ามองเราอีกหรือ เสียงนั้นก้องในหัว ไม่ผ่านหู แต่ผ่านหัวใจ ขุนทองรู้สึกว่าป่าทั้งผืนพูดพร้อมกัน เจ้าคือเลือดใหม่แห่งดง เจ้าคือผู้ถือพระ เจ้าคือคนที่เลือดเจ้าปลุกเราให้ตื่น ขุนทองก้มศีรษะ ข้าไม่ได้ตั้งใจจะปลุก ข้าเพียงอยากเข้าใจ เข้าใจหรือ เสียงนั้นแผ่วต่ำ มนุษย์เคยพูดเช่นนี้ทุกยุคทุกสมัย แล้วเจ้าก็ฆ่าเรา เผาเรา ขุดรากเราออกจากดิน หมอคำโค้งลงกราบ เจ้าป่าเอ๋ย โปรดเมตตาเถิด เด็กผู้นี้มิใช่ผู้ล้างผลาญ เขาเป็นผู้ที่ดงเลือก เงายักษ์นิ่งไปชั่วขณะ จากงวงนั้น มีหยาดแสงทองไหลลงสู่พื้น กลายเป็นละอองฝนบางๆร่นโรยทั่วเพิงผา ถ้าเช่นนั้น เราจะมอบลมหายใจของเราแก่เขา ให้เขาเป็นปากเสียงของดง แต่จำไว้ ผู้ถือพร้าแห่งดง จะไม่มีวันเป็นของมนุษย์อีก ลมหอบใหญ่พัดเข้าหาขุนทองจนแทบล้ม แสงทองจากพร้าแตกกระจายออกจากคมเหล็ก ลอยเข้าสู่หน้าอกของเขา เขารู้สึกเหมือนมีบางสิ่งไหลผ่านร่าง หนักแน่น อ่อนโยน และเก่าแก่เกินจะบรรยาย เขาเห็นภาพในหัว ภาพสัตว์นับพันวิ่งอยู่ในป่าแห่งอดีต เห็นมือพรานรุ่นก่อนเงื้อหอกแทงช้าง แล้วเลือดซึมลงดิน แล้วรากไม้ดูดมันไว้ เห็นเด็กชายในหมู่บ้านถือพร้าเล่มเดียวกับเขา ถูกเรียกโดยเสียงของป่าเมื่อ 40 ปีก่อน แล้วหายไปในรอยแยกแห่งเพิงผา เสียงเจ้าป่าดังขึ้นอีกครั้ง ทุกสิ่งเชื่อมด้วยลมหายใจของเรา แม้เจ้าก็เป็นเพียงหนึ่งในรากนั้น เมื่อขุนทองลืมตาอีกครั้ง หมอกจางหาย เหลือเพียงกลิ่นดินใหม่และเสียงแมลงกลืนกลับมา หมอคำจ้องเขานิ่ง สีหน้าเต็มไปด้วยทั้งความยินดีและหวาดหวั่น เจ้ากลายเป็นส่วนหนึ่งของดงแล้วขุนทอง ข้าจะยังเป็นคนอยู่ไหม เป็น แต่เจ้าจะได้ยินทุกสิ่งในป่านี้ แม้แต่เสียงใบไม้ร่วง เจ้าจะรู้เมื่อสัตว์ตาย และเจ้าจะรู้เมื่อมนุษย์คนใดโกหกต่อป่า ขุนทองก้มลงมองมือของตน เส้นเลือดใต้ผิวกลายเป็นสีเขียวเข้ม เหมือนรากไม้ที่เต้นตามจังหวะหัวใจ นี่คือคำสาบานที่สอง คำสาบานแห่งลมหายใจ จากนี้ทุกการหายใจของเจ้า คือการหายใจของป่า หากเจ้าทำลายมัน เจ้าก็จะสูญสลายไปพร้อมกัน คืนนั้นขุนทองนั่งฟังเสียงป่าอยู่ลำพัง เสียงสัตว์ไกลๆดังขึ้นอีกครั้ง เสียงกู่ร้องที่เหมือนคำอวยพรและคำเตือน เขาเข้าใจแล้วว่า เจ้าป่าไม่ใช่เทพหรือปีศาจ แต่คือลมหายใจเดียวกับที่เขาเองหายใจอยู่ ข้าจะรักษาเสียงของเจ้าไว้ ไม่ว่าจะต้องแลกด้วยสิ่งใด สายลมพัดผ่าน ใบไม้ไหวรับ เหมือนป่าทั้งผืนกำลังตอบกลับ